ตอนนี้นะคะ กี้ก็มาที่ถ้ำฝุ่นจังหวัดบึงกาฬนะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะซื้ออะไรกินก่อนหิว
เอาตำบักหุ่งพวกนึงค่ะ
เอาเข้าไปกินได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
เอาไม่เอาเกี๊ยวเอาของเปรี้ยว
เออสร้างกินอย่างนี้ก็กิน กินเข้าไป
อันนี้จักบาทเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
อะไรคะ ปลาร้าเผ็ดกลางไม่เอาเผ็ดตาย
นี่นะคะของกิน
ไม่พอกินได้กับพ่อ
เกี่ยวเอาบ่ค่ะตัวละสองบาท
เอา เอาไม่เคี้ยว
เอาเอาเอา
ไม่ใช่อะไรอะ
ฮอทดอกค่ะ
ค่ะ เอา
ยี่สิบ
ค่ะ เกี๊ยวยี่สิบ
ไก่บ่แม่
Energy ตก
ย่างเข้าไปไก่บ่ค่ะ
ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในบริเวณน้ำตก เรามีไหม เราไม่มี เรามีแต่โค้ก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ หัวแก้วพลาสติกถุงพลาสติกกล่องโฟม เราต้องทิ้ง ระยะทางในการเดินทางนะคะ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตรค่ะทุกคน ไป ไปกัน
วิธีทำให้เป็น
อืม
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ถ้ำฝุ่นค่ะ
น้ำตกน้ำตก
เอามา น้ำตกถ้ำฝุ่นค่ะทุกคนอยู่จังหวัดบึงกาฬเราลงจากเจ็ดสี
ใช่ไหม
อืมนั่นแหละประมาณนั่นแหละ ลงจากเจ็ดสีก็มานี่เลย เออ ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อ ไปค่ะทุกคนกินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาชมบรรยากาศต่อตรงนี้จะเป็นถ้ำฝุ่นนะ คนเยอะมากๆ เพราะว่าระยะทางในการเดินอ่ะมันไม่ได้ไกลมากประมาณสามร้อยแปดสิบเมตร แต่ก็เวลาเดินก็ระวังลื่นนะคะ <laughs> แน่นอนเลยฉ่ำมาก <laughs> ว้าว โหคนเยอะมาก คนเยอะที่นี่คนเยอะแบบเยอะเยอะเลย เด็กๆ
ไปท่าเด็กหน่อยขึ้นรูปนะมันเป็นขบวนเลย
อุ้ยนี่ไง
ใช่
สวยมาก
มันมีคนลงไปตรงนั้น
อ๋อนี่ไงเราต้องลง คนเยอะ ว้าว น่าสนุกมากเลยอ่ะ น่าสนุกเนาะ น้ำตกถ้ำฝุ่น ทุกคน คือตอนนี้กี้นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วกี้อาจจะไปตรงนู้นคือกี้ต้องลงน้ำเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น็อตทำอะไรเพื่อน พี่น็อตรังแกเพื่อน
มันขึ้นไม่ได้เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้เนี่ย
เออมันลื่นค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว
ขึ้นบ่ได้หรอกลง
เราต้องลงน้ำค่ะลงตรงนี้ไปไปพี่เมย์
มันทำไมลึกจัง
ลึกไหม
ลึกไหมลูก
ไป ลึกไหมถ้าลึกหนูไปไม่ได้ โอ้โห
ระวังมือ
ลงแล้วนะจ๊ะ
จับน้อยหน่อย
เราจะมันมึน ดูหวานยากมาก
มันเหลียวมาแล้ว
ทำไมน้องอยู่ได้ลึกมากไหมคะแม่ มากอยู่
ดูดิ
ทำไมเขาไปได้อะ ไปบ่ได้เบิ่งเอา
ไอ้เลิกอยู่บ่ เปียกแล้ว
หนูว่ายหน้าไม่เป็นนะ
นะ
พี่จะว่ายไม่เป็น
หนูว่ายหน้าไม่เป็นนะ
เรียกขอโทรศัพท์หน่อย
อุ๊ย มันสูงจังเลย สูง
ถ่ายถ่ายพี่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายวิดีโอเลยวิดีโอเลย
กำลังเหมือน feel เหมือนเล่นแม่น้ำคงคาที่อินเดีย โอ้
น้องมันลึกมากไหม
น้องบอกไม่มาก
พี่เหยียบหินตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
มาหินตรงนี้มัน
ว้าย น้อง
พี่เหยียบหินตรงนี้
อีกวันเลย ที่เริ่มอาศัยน้องแล้วนะคะ วิเธอพี่ไม่เห็น
ไม่ห่วงเลยห่วงเนี่ยไอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดโปรแม็กเนี่ย
ไม่ ไม่เห็นหิน จับพี่หน่อย
พี่เหยียบหินตรงนี้
เดี๋ยวว้ายมันมีหินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตรงนี้
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ตรงหนา
มันเป็นอะไรที่ลำบากมาก ขอบคุณค่ะ เอออุ้ยใครยังโดด
อีกนิดเดียวเอามันถ่ายคลิปแบบยากขนาดนี้ไม่มาข้างหน้าคุณครับเนาะ
อีกนิดเดียว
โอ้ย พี่จะอยู่ อินเดียนี่แหละ
มันรั่ว
จับไปจับไป
น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เครื่องร้อนเอาเอาแช่น้ำได้ไหม
พี่จับหน่อยพี่จับ
มัน ติดน้ำได้นะ
เครื่องมันร้อนอ่ะ
มันนั่นได้มันกันน้ำเครื่องนี้หน่อยยาวมากเอ้ยไปก่อน
ได้จับอาศัยน้องอ่ะทุกคน มันลื่น หุย
ตรงนั้นก็ลึกเหรอคะข้างในเป็นลึกอีกเหรอ
น้อง
ก็ถามถึงของโอ้ ไปสอง
ใครเข้าไปข้างในลึกบ่ลึกบ่
ลึกไหมอ่ะ
ยังไปไม่ถึง
ไม่พี่พี่เมย์ดูขนาดเนี่ยพี่ยังยืนอ่ะยังเท่านี้อ่ะ
ยืนเหรอนั่น
อันยืนไหมน่ะ
ยืนไหม
ขึ้นไม่ได้เลยบอกเลย
ไปเถอะใครจะขึ้นก็ขึ้นจะกลับ
ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด
จะกลับแล้วว้ายเลื่อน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 
จับไปจับไป
เลื่อน
ไปใจไม่ได้
เหี้ยมากเหี้ยมาก
ก็บอกเลย
พี่เบ้
ไม่พี่พี่พี่อย่ามันหอน
พี่รบกวนหน่อย พี่น็อตหนูจะกลับ โอ้ตายแล้วมาเป็นภาระน้อง
อาชีพให้อาชีพให้
ตอนนี้ไม่สู้ค่ะน้ำมันลึก
เดี๋ยวนะ โทษนะครับเอ๊บ เดี๋ยวนะครับน้องครับไม่น่าเป็นเลยครับ
เป็นอยู่ค่ะ
น้องหมอให้ขี่หลัง
หอยหลังด้วย
เนี่ยเคลียร์วิวแล้วเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
สภาพนะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวชื่ออะไร
ชื่อออมค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปลงช่องไม่ได้มีใครดูหรอกเป็นคนดูอยู่สองคนเออ
อ้าว ช่องชื่อช่องอะไรคะ
เที่ยวฮีลใจ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปดู
เที่ยวฮีลใจนะ โอเคขอบคุณนะคะน้องออม
ค่ะ
ผู้ช่วยชีวิตเราวันนี้คือน้องออมค่ะทุกคน ไป ใครรอดไปเลยไอพี่น็อตไปพี่เมียอยู่นู่น ไม่สู้
อยากแล้ว วิดีโอได้ไหมอ่ะขอวิดีโอหน่อย
ยังไงยังไง
มันเคลียร์วิวแล้วไงมันเคลียร์วิว
ยังไงยังไงตามมายังไงดูดูถ่าย
สิไปต่อหรือสิพ่อสักนี้ น้ำตกนี้
ชัดจริง
น้ำตกถ้ำฝุ่นนะอีกโซนหนึ่ง นี่จะเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้คือมันลื่นมากๆนะทุกคนเดินระมัดระวังด้วย
เป็นเครื่องเย็นดีไหมเอ่ยเป็นเครื่อง
ตอนนี้คือ energy ตกแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ได้ไหมครับที่สะดวก
ดู ดูเขาเล่นก็พอแล้วเพราะว่าสภาพตอนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน พี่จะเล่นไหม เปียกไป ลึกปะ
ตอนที่มีเสนอจากที่เลยเดี๋ยวยังไม่เรียน รถทางครับผม
อาจเสียชีวิตได้ หัวฟาด อืม
น้ำเริ่มไม่เย็นแล้ว
มันร้อนมันแดด
น้ำร้อนจีเลยอ่ะ อ้าวเจ๊ ลื่นมาก
ไม่ได้ดักขาดนะ ไปไหนต่อเราจะไปไหนต่อ เป็นตะมวนเนาะ เป็นตะมวนแต่แต่ว่ากะ พอไหววะ
เคล็ดค่ะเคล็ดขัดย่อขนาดนั้น
ขึ้นไปมากขึ้นมากเก่งค่ะ
เอียกางเกง
เอาดีๆเด้ออย่ามิดเด้อ
ประมาณประมาณสวมหัว
อ่ะพี่เมย์จะลงหลุมแล้วนะคะ พี่เมย์เอาดีๆ อย่ามานะ <laughs> อย่ามาหาพี่นะ ไปไปลงมาใหม่ไปลงมาใหม่เร็ว ไปลงมาใหม่เร็ว เอาอีกรอบ ขออีกรอบ เดี๋ยว พี่เมย์ ถือเข้าปะ
หัวนมซ้ำ
โอ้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 
โอ้ย
ลงหลุม หัวมูเป็นจะจ้าใจแท้ อ่ะพี่เมย์เราจะมารีวิวถ้ำฝุ่นกันพี่เมย์เป็นยังไงบ้าง
ลื่นกระดูก ตูดขาไปหมดแล้ว
ไหนโชว์แผลสิ
อยู่ตูดนี่แล้วก็นิ้วเป็นแผลนิดเดียว
นี่ค่ะรีวิวการมาถ้ำฝุ่นแบบ
ใช่
จริงใจ ก็ระมัดระวังเอานะ
เดินคือต้องค่อยๆย่องอ่ะมันลื่นมันลื่นทุกตรงอะค่ะมันเป็นเหมือนแบบหินแล้วมันเป็นหินหินทรายอ่ะแบบเรียบเรียบอ่ะ
ใช่ เออก็ระมัดระวังใครที่จะคิดจะพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาก็มาได้
ไม่แนะนำอ่ะพวกคนแก่
เออมาได้มามาได้แหละแต่ก็ระมัดระวังในการเดินด้วยเพราะว่ามันเดินค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันลื่นเอาล่ะ อืม
สวยอยู่นะถึงแล้ว
สวยสวยสวยเนี่ยเด็กน้อยคือแบบเล่นกันแบบสนุกสนานเฮฮาปาจิโกะมากส่วนเราแก่แล้วไง
กระดูกลั่น
เรา
<laughs> กระดูกลั่น
กระดูกลั่นยายเราไปทางนั้นกันเถอะ ไปค่ะทุกคน ต่อไปนะคะอีกสถานที่หนึ่งเราจะไปแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าดูดูอยู่ให้พี่น็อตดูอยู่ว่าระยะทางมันไกลไหมอะไรอย่างนี้โอเค จบการรีวิวถ้ำฝุ่นเพียงเท่านี้บ๊ายบาย